พี่ฝนใช่ไหมครับ พี่ฝนจะอ่านง่ายไหม
อือฮึ
ง่ายแล้วก็อ่านได้สบายระยะหันมาหา ห้องประมาณนี้ได้เนาะง่ายๆสบายเลย
โน่นนะดู ไลออนคิง
ระยะการมองพี่สุรัตน์จะเปลี่ยนเลยนะ อย่างวันเนี้ยพี่สุรัตน์จะมองแถวเล็กได้ ไกลก็เหมือนเดิมเลย ถึงแม้สายตาของสองข้างเราจะสั้นค่อนข้างเยอะก็ตาม อย่างนี้พี่จะทดสอบเห็นเลยว่าเฮ้ยถ้าเราเปลี่ยนระยะปุ๊บโซนนิ่งจะต่างกันไป
ใช่ครับ
แต่ว่าโทรศัพท์เราเห็นแล้ว อ่ะทดสอบจากโทรศัพท์พี่ได้เลยครับ ว่าเราใช้เอกสารของเราได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าตัวเนี้ยไม่ว่าสายตา diff กันขนาดไหนสั้นยังไง ผมเชื่อว่ามันนุ่มสุดละ นะครับ เปรียบเทียบ ด้วยการใช้ ruler scale สักครู่ครับ ครับ มองไปที่ศูนย์นะ
ครับ
พี่สามารถมองและเห็นเลขศูนย์ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ไปด้านซ้ายเหมือนเดิมครับ ศีรษะตรงเราจะใช้การชำเลืองตาเท่านั้นนะครับ 5 เห็น
5โอเคครับ
10
10โอเค
ครับผม 15
15โอเคครับ
18 ครับ
8เริ่มเบอร์เบอร์ครับ
มากกว่า 18 เบลอแล้ว
ใช่ครับ
โอเค กลับมาที่ศูนย์ครับ ศีรษะตรงนะครับชำเลืองตา 5 ครับ
5โอเคครับ
10 ครับ
10โอเคครับ
15 ครับ
15ยังโอเคครับ
18 ครับ
เริ่มเบลอแล้วครับ
มากกว่า 18 เริ่มเบลอนะครับ
เริ่มเบลอ
ถือว่าพื้นที่ใกล้เราได้เกือบ 30 เซนนะครับ สรีระตำแหน่งการมองจะง่ายขึ้นกว่าเดิม
มันจะต่างกัน
ใช่ มันจะรู้สึกว่ามันไวขึ้นไหมครับ
อ่าใช่ใช่
ไวขึ้นแล้วก็จะทำให้พี่ไม่ต้องปวดคอ
คือมันจะไม่คือของเดิมมันจะความรู้สึกความแตกต่างมันจะชัด
ใช่
อันนี้มันจะแบบ อ่าคือเหลือบตาลงมาก็จะโอเคแล้ว
นิดเดียว
อ่า
ใช่ครับ ทีนี้ AI พี่ฝนเปรียบเทียบกับแว่นตัวเดิมที่เป็นตัวคอมพิวเตอร์ต่างกันไหมต่างกันไหมครับ
ว่าไงเอ่ย เลนโอ้ต่างกันสิดูดิ
หนึ่งเบาบางแต่ว่า feel ของการมองคอมครับ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
อ่านหนังสือ
เหมือนเดิม
ข้างหลังผมไกลๆหน่อย มองไกลๆหน่อย หรือเคาน์เตอร์อย่างเงี้ยครับ
เหมือนเดิมนะพี่ว่าก็เหมือนเดิมนะ
นิ่งไหม
อืม
นุ่มไหมครับ
ได้ได้อะมันก็ปกติ
ได้นะเดี๋ยวลองใช้15 วัน
อืม
ตอนนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเดี๋ยวเราว่าดี
เดี๋ยวไปทำเขาหล่นอีกอะ พังอีก
ไม่เป็นไรพี่คือตัวนี้ผมทำเป็นเคสศึกษา
ร้านปั๊บโอเคที่สุดวันหนึ่งแค่ไปวัดสายตาหนึ่งยังประทับใจเลยเออ
ขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณมากครับ
จริงๆทั้ง